สวัสดีครับ ทุกท่านกำลังรับชมการนำเสนอนวัตกรรมแห่งยุค นวัตกรรมในด้านสาธารณสุข สุขภาพ และเทคโนโลยีทางการแพทย์ กระผมปันยิ้มขอภูมิใจนำเสนอผลงานนวัตกรรมวานิชที่มีส่วนผสมของนาโนไฮดรอกซีอะพาไทต์ซึ่งพัฒนาโดยคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ทุกท่านครับ ปัจจุบันเราได้มีสารชนิดใหม่ที่มีประสิทธิภาพในการคืนกลับแร่ธาตุที่พื้นผิวฟัน หรือที่เรียกง่ายๆว่ามีความสามารถในการป้องกันฟันผุนั่นเอง ซึ่งอนุพันธ์ตัวนี้มีชื่อว่านาโนไฮดรอกซีอะพาไทต์ชีววัสดุที่มีอนุภาคขนาดเล็กระดับนาโน ซึ่งสามารถแทรกซึมไปยังส่วนลึกของผิวฟัน และจะเป็นส่วนช่วยในการสร้างความแข็งแรง และต้านทานต่อการกัดกร่อนจากกรดได้ เป็นที่ทราบกันครับว่า Dental Varnish เป็นผลิตภัณฑ์ทางทันตกรรมที่นำมาใช้ทาบริเวณผิวฟันในช่องปากที่มีความหนืดและมีประสิทธิภาพสูงในการช่วยป้องกันฟันผุ ซึ่งแต่เดิมนั้นนิยมใส่ส่วนประกอบของฟลูออไรด์เพื่อหวังผลในการคืนกลับแร่ธาตุลงไป แต่ในวันนี้ครับ เราได้ออกแบบให้วานิชมีส่วนประกอบของนาโนไฮดรอกซีอะพาไทต์เพื่อสร้างนวัตกรรมชิ้นใหม่ที่สามารถนำมาใช้ลดอุบัติการณ์การเกิดโรคฟันผุในคนไทยได้ครับ เมื่อนำตัวอย่างฟันไปทำการถ่ายภาพกำลังขยายสูง ผ่านลำแสงซินโครตรอน พบว่าวานิชที่มีส่วนผสมของนาโนไฮดรอกซีอะพาไทต์สามารถทำให้ความลึกของรอยโรคฟันผุตื้นขึ้น และมีแร่ธาตุสะสมกลับขึ้นมาได้ นวัตกรรมชิ้นนี้จะส่งเสริมคุณภาพชีวิตด้านสุขภาพของประชาชนให้ดีขึ้นทั้งในการจัดการภาครัฐและเอกชน เพราะโรคฟันผุนำมาซึ่งความเจ็บปวดไปจนถึงการเสียค่าใช้จ่ายในการรักษา หากนวัตกรรมชิ้นนี้เข้ามามีส่วนช่วยในการป้องกันโรคดังกล่าว จะเป็นการดีต่อประชาชนทั่วไปที่จะมีสุขภาพช่องปากที่ดีขึ้น โดยหากท่านใดที่มีความกังวลใจว่าผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้จะนำไปใช้ในช่องปากได้จริงหรือไม่นั้น กระผมขอให้ทุกท่านมั่นใจได้ครับ เนื่องจากนาโนไฮดรอกซีอะพาไทต์มีความเข้ากันได้ทางชีวภาพสูง และมีความเป็นพิษต่อเซลล์และเนื้อเยื่อในระดับที่ต่ำ การนำไปใช้ในช่องปากเป็นสิ่งที่สามารถต่อยอดนำไปใช้ได้จริง และนี่ก็คือนวัตกรรมที่พวกเราชาวคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ภูมิใจนำเสนอแก่ทุกท่านครับ กระผมปันยิ้ม หวังเป็นอย่างยิ่งว่าวานิชที่มีส่วนผสมของนาโนไฮดรอกซีอะพาไทต์จะเป็นอีกหนึ่งนวัตกรรมสำคัญ ที่จะช่วยให้สุขภาพช่องปากของคนไทยดียิ่งขึ้นได้ครับ